ฝันเห็นลาวาภูเขาไฟ ฝันเห็น ลาวา ฝันเห็นลาวาจากภูเขาไฟ ทำลาย ป่าไม้ ทำลายบ้านเมือง ฝันเห็นลาวาจากภูเขาไฟทำลายต้นไม้ ป่าไม้ บ้านเมือง เป็นฝันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะ ห่างเหิน คนรัก ห่างเหินครอบครัว เป็นช่วงที่คุณน่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ทำตัวห่างเหินญาติพี่น้อง ทำตัวห่างเหินญาติพี่น้องทำตัวห่างเหินครอบครัว และก็เป็นช่วงที่คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เงินที่คุณมีในตอนนี้ คุณเอามาใช้ฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป ช่วงนี้คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป คุณทำตัวสันโดษห่างไกลเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ในด้านสุขภาพเนี่ยจะหมดเคราะห์ค่ะ หากเจ็บไข้ได้ป่วยจะดีขึ้น หลังจากนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทาง หากเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะมียาดีๆมารักษา ให้เอาเลขที่บ้านไปเล่นหวยเนี่ยมีสิทธิ์จะถูกหวย ให้เอาเลขที่บ้านไปเล่นหวยมีสิทธิ์จะถูกหวยได้เงินได้ทอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ย รู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์ รู้สึกผิดหวังกับเพื่อนฝูงรู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น แนวโน้มในอนาคตนะคะการงานการเงินของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าคุณจะหาเงินได้มากขึ้น ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะ จะมีความวิตกกังวล มีอาการซึมเศร้าเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้ามีความวิตกกังวลบางอย่าง ศัตรูของคุณเนี่ยมีอยู่สองคนกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆคุณจะมีโชคลาภจากเด็กอายุน้อยกว่า คุณมีดวงจะได้เที่ยวเล่นอย่างสนุกสนานในสถานที่ที่ตัวเองอ่ะ ชอบมีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยว มีเกณฑ์จะได้ท่องเที่ยวได้สนุกสนานค่ะ ธุรกิจการงานของคุณหลังจากนี้จะมีความเจริญก้าวหน้าดีเลขนำโชค5005 5005ค่ะ